คลิปนี้นะคะจะมาบอกวิธีการทำแผ่นจิ๋วนะคะ แบบนี้ เราก็จะตักใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะ จะบีบประมาณสัก สี่อันนะคะ เวลาบีบให้เรากดลงไปนิดนึง แล้วเราก็บีบให้เขาแบนปึ๊บแค่นี้ นะคะ อีกอันนึงก็บีบ ปึ๊บหมุน ไม่ต้องบีบชิ้นใหญ่มากนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแผ่นจิ๋วอย่างนี้ค่ะ สวยแล้วก็เสมอกัน อ่า ก็จะตามใส่ผักชีลงไปนะคะ ใส่ผักชีทุกอันนะคะ ถ้าอยากให้สีสันนะแอนก็จะใส่ แอนก็จะใส่ตัวพวงชมพูไปด้วยนะคะ เขียว เขียวกับชมพูจะสวย แล้วก็จะตามด้วยกุ้งนะคะ จะแบบกัดลงไปก็จะเจอทุกคำ เตาแบบนี้แอนจะใส่ได้ประมาณหกชิ้นเลยนะ แต่ต้องทำเป็นฟันปลาแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่สาหร่ายลงไปเพิ่มความสวยแล้วก็ความหอม แล้วเราก็ใส่พวงชมพูอย่างละสองอันพอค่ะ ให้มันเขาดูมีสีสันนะคะ พวงชมพูทานได้แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ เขาจะกรอบๆในนี้แหละ เวลาทำเสร็จ